เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันปุ่มที่2นะครับ ปุ่ม หมายเลข2ก็คือใช้สำหรับกดเลข2อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ในฟังก์ชันปุ่มที่3นะครับ ปุ่ม SPD นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับปรับความเร็วนะครับ เครื่องนี้จะมีความเร็วทั้งหมด 4 ระดับนะครับ โดยระดับที่1นะครับ จะเป็นระดับที่ช้าสุดนะครับ ระดับที่2นะครับ จะเป็นระดับความเร็วที่แรงขึ้นมาอีกนะครับ ระดับที่3นะครับ จะเป็นระดับความเร็วที่แรงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ และระดับที่4จะเป็นระดับความเร็วสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความเร็วของแต่ละระดับกันนะครับ โดยเริ่มจากระดับที่1นะครับ ระดับที่ช้าสุด ทีนี้เราจะมาลองดูระดับที่2กันนะครับ จะเห็นว่านะครับระดับที่2จะเร็วขึ้นมาจากระดับที่1นะครับ แล้วดูระดับที่3กันนะครับ ระดับที่3นะครับก็จะมีความเร็วมากกว่าระดับที่2และระดับที่1นะครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายระดับความเร็วที่4ระดับความเร็วสูงสุดนะครับ